สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่เราไม่เห็นหน้ากันจะมาเปิดโต๊ะเครื่องสำอางให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่หมวดรองพื้น อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของกิฟฟารีน อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์3หลุมของ Oriental Princess นะคะ แล้วก็เป็น Laura Mercier นี้เป็น tester ค่ะ อันนี้เป็น Maybelline Fit นะคะ เบอร์ 125 แล้วก็มี BB ของ Maybelline นะคะ นี้เป็นรองพื้นของ Neutrogena Healthy Skin นะคะ สีนูดนะคะ 40 นี้เป็นคิวเพสนะคะ Everly Plus วิตามิน E นะคะ เป็นรองพื้นแบบน้ำกับคุมมันดีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Revlon ฝาดำ ซึ่งใกล้หมดแล้ว ก็เป็น BB ครีมของ อะไรนะ ลืมชื่อ เวลคอร์สไม่ได้ใช้นาน อันนี้เป็น Revlon Photo Ready นะคะ สี 004 นะคะ แล้วก็เป็นเบสเขียวของ The Face Shop แล้วก็เป็นสุดท้าย อันนี้เป็น KMA นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่สกินแคร์ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็น L'Oreal White Perfect นะคะ แล้วก็ Origin แล้วก็กันแดดคิวเพสตัดหลอดแล้ว แล้วก็มีแต้มสิวทินดาเอ็ม สมูทอี นี่เป็น tester ของ Origin นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น 10 มิลของ SK2 เป็น KA White อันนี้ก็เป็น tester ของ Q Paste แล้วก็ Baby Oil แอบมีนาออกซัมใช้ทดลองมาด้วย ต่อกันที่ ขอนั่งหน่อย อ๋อ ลืม Lancôme ตัวนี้ซื้อมาใหม่ มากิบรานมิราเคิล อันนี้เพื่อนซื้อให้ ลำพังพนักงานออฟฟิศซื้อเองก็คงคิดหนักอยู่เหมือนกัน รองพื้นขวดหนึ่งเกือบ 2,000 ใช่ไหม ก็จะเป็น สีพี่ BA เขาเลือกให้นะ สี O04 แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นพวก ต่อมาก็จะเป็นพวก อะไร ไม่มีพวกแล้วกัน ไปตามที่เห็นเลย อันนี้เป็น Intuit 3 in 1 Cleansing Water นะคะ แล้วก็ โดบ จักกุ น้ำแร่คิวเพส อันนี้ ที่แต้มลิ้นขาวของลูก แต่เราเอามา แต้มร้อนใน แป้งเย็นทเวลพาร์ท แล้วก็อันนี้ แป้งชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมอ๋อ BO นารูแตลสีเนื้อนะคะ B25 ใช้ดีมาก อันนี้ โทนเนอร์ Clean and Clear อันนี้เป็น Cleansing Milk อันนี้ก็เป็น น้ำมันใส่ผมของเราใช้มาตั้งแต่ม.3 ใช้แล้วผมดีมากจริงๆ40 บาท อันนี้เป็นลิปของ Utip อันนี้เป็น ของ Benefit ลิปบาล์ม แล้วก็ ต่อไปก็ มาที่อันนี้ มีอะไรบ้าง อันนี้ ซื้อตลาดสีพูสวยดี นี่ด้วย สีสวยดีนะ แล้วก็ อันนี้เป็นของ Oriental Princess ซื้ออะไรมาไม่รู้แล้วเขาแถมมาให้ แล้วก็มี GOGO อ๋อหยิบไม่ออก ไม่ใช่ Armani จีโน่แมคเคอันนี้นะให้มา สีน้ำเงินกับสีฟ้า อันนี้เป็นของ Oppo สีสวยไหม เราใช้จะหมดแล้วเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นของ Mistine แล้วก็มา นี่ เขียนคิ้ว แล้วก็มีแปรงไม่กี่อัน นี่ก็แปรงอายแชโดว์นี่ก็แปรงรองพื้น อันนี้ก็ Night Shop มาสคาร่าคิ้ว อันนี้โคนตะกุ อันนี้ก็เอาไว้ เราเอาไว้ใช้ shading ดั้งเรา นี่ก็เขียนคิ้ว นี่ก็ ใช้เป็น liner สีขาว นี่ก็ปัดคิ้ว แล้วนี่ก็ liner ปาก ไม่มีอะไรมาก นี่ก็คิ้ว10 บาท ที่ร้านเครื่องสำอางขายส่ง ไม่มี แล้วก็อันนี้ เราไปเอา tester มา ที่ Origin ใช้ดีนะ นี่ก็แปรงของ e.l.f. ปัดหน้า อันนี้ก็ contour แล้วก็ นี่ก็ รองพื้น ก็ มาต่อกันที่อันนี้แป้งฝุ่น แซมบักของลูก มาอยู่นี่ได้ไง ที่ทาก้นลูก อันนี้โลลาพาเลต สีสวย มีลิปด้วย มีมาอย่างนี้ มีอายแชโดว์2 4 6 8มีอายแชโดว์1 2 3 4 5 6 7มีอายแชโดว์7อันนี้น่าจะเป็น liner ดำม่วงน้ำตาลเข้ม lip gloss blush on 2สี แล้วก็ อันนี้เป็น Wet n Wild ขนตา แล้วก็มี Intuit เอ้ย ไม่ใช่ Intuit 4 4 U2 ป่ะ อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็อันนี้เป็น เห็นดีใช้ดีมากเลยอันเนี้ย ของอารอน89 บาทแบบสีสวยติดทนแบบซื้อเซเว่นอะสวยมาก อันนี้เป็นของ Oriental นะ แต่ว่าเอามาใส่ตลับซีดีไว้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของ NYX เป็น นี่ สวยมากทำ smoky สวย แล้วก็อันนี้เป็นของ EL Contour นี่ มีบัตรด้วย แล้วก็อันนี้เป็นของ Beauty Buffet อันละ50 บาทซื้อต่อไหนพันทิปมา สองสียังไม่ได้เล่นเลย แล้วก็มี แป้งคิวเพสตัวใหม่ที่ผสมวิตามิน E เราไม่ชอบซื้อแป้งใช้จริงหรอก แพง แล้วก็ แป้งฝุ่น Revlon แป้งฝุ่น baby ไม่ใช่ baby powder จูดองดูพี่แย้เราไปหาซื้อมา อันนี้ก็จอห์นสัน แล้วก็ Revlon สีฟ้าเขาบอกดีแต่เราทาแล้วหน้าลอย นี่ก็อายแชโดว์สีขาว No Name อันนี้ตลับแป้งป่าตองหมดแล้วใส่แป้งฝุ่นธรรมดาไว้ อันนี้ก็แป้งยาฟู กลิ่นไม่ชอบเหม็น นี่ก็คิวเพสตลับจริงมีอันเดียว ซื้ออันอื่นมาก็ใส่ตลับนี้เพราะมันเหมือนกัน อันนี้ก็แป้งแม็ก เราว่าน่าจะก๊อปนะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อันนี้ขนตา60 บาท แล้วก็ นี่ เราเอาแป้งฝุ่นเรฟลอนอันนี้ มาเทใส่อันนี้ นี่ เราก็ใช้อันนี้ตบตบตบ เพราะอันนี้เราใส่เมเบลีนสีชมพูมันแตกไว้ในนี้ แต่อันนี้มันเป็นงงไหม อันนี้มันเป็นกระปุกของอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ Cover Mark แป้งฝุ่น Cover Mark ใช้ดีมาก อันนี้เป็น พอกหน้าเด้งพิตตี้ PNL ใช้ดีลืม แล้วก็เป็นแป้งเซนโดริ2ตลับแล้วนี่ก็เป็นกิ๊บดำ ตุ้มหูที่เราขี้เกียจเก็บแล้วก็มาวางรวมอันนี้นี่ก็เป็น โฟมล้างหน้าของ Face Fake ที่เราไปเวิร์กช็อปมาแล้วพี่เขาให้ แล้วก็อันนี้เป็น ที่สมัยเราตั้งแต่มัธยมกระปุกเนี้ยพกน้องหูข้อมือแล้วก็อันนี้มันจะเป็น หนังยางรัดผมสีดำไอ้ลิปจิ๋วพูม่าซื้อมา70 บาท สีแดงแรงฤทธิ์ คนนี้ อันนี้ไม่เก็บ เก็บก่อน ก็หมดแล้วมั้งบนนี้ไม่มีอะไร แล้วก็กระจกที่เราไว้แต่งหน้าเวลาเรามองใกล้ๆ อ๋อ นี่ไง กระจกไป นี่อันนี้เป็นที่ดัดขนตา นี่เป็นติน ETD อันนี้ก็เป็น ของ No Name อันนี้เป็นมาสคาร่า Volume Shock ของ Mistine อันนี้เป็นเราเล่นร่วมสนุกกับ Maybelline แล้วเราได้มา ใส่อย่างดีแต่แห้งไว อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้นะเราให้มาซื้อให้ ติน อายไลเนอร์ ETD อายไลเนอร์ของ Sweet Princess อันนี้เบสมันเป็น เขา50 บาทอะ เราไปซื้ออายไลเนอร์สีขาวเขาบอกอันนี้สีขาว ขาวไหม <laughs> ออกเขียวอ่อน อันนี้ก็เป็นลิปกลอสของ Revlon นี่ก็เป็น Intuit อายไลเนอร์แบบดินสอ นี่เป็น ของกิฟฟารีน ลิปมันเปลี่ยนสีอันนี้ก็สต็อกไว้ แล้วก็ มีอะไรอีก ถอดออกก่อนแล้วกัน ก็ นี้เป็นของสวรรณา ไลเนอร์สีขาว นี้ก็ของสวรรณาเป็นสีดำดินสอเขียนขอบตา ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นที่ติดตาสองชั้น ลิปสติกก็ไม่ค่อยทาลิปสติกเราจะมีลิปสติกไม่เยอะ อันนี้เพื่อนให้มา ของอะไรทอสเหรอ สีสวยนะ เราใช้ทั้งหมดละ แล้วก็อันนี้ next เขาบอกสีแพนเค้กเราทามาแล้ว ต้องผสมสีอื่นถึงจะสวย แล้วก็อันนี้เป็น ก๊อปบ๊อบบี้บาว อันนี้เป็น คิวเพสสีส้ม ต้องผสม ไม่งั้นปากจะลอก เพราะเราเป็นคนปากแห้ง อันนี้ของยูทิป อันนี้ก็เป็นของคลินิก สีแดงแต่สีไม่ค่อยแดงนะ ก็จะมีลิปสติกแค่นี้ อันนี้เป็นของอีซูดี้ ก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนในเก๊ก็จะเป็นพวก ขนตาชุดเล็บ แล้วก็ อะไร รูปเลิบอะไรของเราต่างๆนานา ไม่มีอะไรมากมายจดหมาย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น พวกเครื่องประดับ ติดผม ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ดูรกๆไปก่อนนะ ลูกร้องแล้ว ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย